โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ อำเภอสังขละบุรีนะครับ เรามาพักที่ เหลือนภูทัน นะครับ ภูทันรีสอร์ท ดูบรรยากาศครับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ สนุกมากเลยครับ เงียบเหงาช่วงนี้นะครับ เป็นหน้าฝนครับ ต้องรอให้ถึงหน้าหนาวก่อนนะครับ แล้วก็ช่วง หลังจากว่า โควิดหมดไปนะครับ สนุกมากครับจากนี้ ดูครับธรรมชาติจริงๆแล้วครับ โอ้ นี่นะครับเพื่อนๆที่ไม่เคยมา ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ชมสถานที่ สนุกมากเลย นี่นะครับเคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์ มีหลายหลังอยู่นะครับ ดูครับย้อนดู สวยมากธรรมชาติจริงๆครับ ถ้ามีใครได้มาก็มาพักโอ้สบาย สวยงามมากนะครับ แต่ละหลังนี่โอ้ บรรยากาศดีมาก เมื่อคืนนะเมื่อคืนนี้ฝนนี่ตกทั้งคืนแล้วครับ แต่กลางวันนี่ฝนหยุดแล้วก็ ดีสดชื่นนะดูนะครับ ว้าว ลองมองดูข้างล่างนะครับ มีน้ำโอ้สวยงามมีชาวบ้าน หาปลากันด้วยนะครับ ในแม่น้ำ นี่นะครับ ชาวบ้านหาปลานะครับ ว้าว สนุกมากเลยนะดู มีเด็กๆด้วยนะเด็กๆอาบน้ำนาน อาบน้ำหัวเราะดีใจมากเลยนะฮะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆอีกหน่อยนะจะพาไปชมสะพานมอญ สะพานมอญที่ทำจากไม้ครับสะพานร้อยปีครับ เดี๋ยว จะพาไปชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ